ทำนายฝันและเลขมงคลโชคลาภ ฝันเห็นตุ๊กแก ถ้าคุณฝันเห็นตุ๊กแก ทำนายว่า ช่วงนี้อาจมีโชคเล็กๆน้อยๆจากทางไกล ให้คุณระวังความรักจะมีปัญหาจากมือที่สามที่มีคนมาแอบชอบ คนโสดมีโอกาสพบรักใหม่ ส่วนคนมีครอบครัวต้องระวังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งและไม่เข้าใจกัน ในด้านการงานช่วงนี้มีปัญหาติดขัดไม่ราบรื่น แต่ถ้าลงทุนทางธุรกิจมีเกณฑ์ว่าจะดีแล้วก็มีกำไรด้วย แต่จะมีปัญหากับหุ้นส่วนมีความขัดแย้งกันได้ และในช่วงนี้มีโอกาสเดินทางไกล ถ้าคุณได้เดินทางไกล คุณก็จะมีโชค แต่ก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุแบบที่ไม่คาดคิดไว้ด้วย ถึงจะได้โชคมาก็มีเกณฑ์ว่าจะเป็นทุกขลาภได้ค่ะ เลขมงคลโชคลาภได้แก่ 71 37 35 847 765 และ 389